ผู้ปกครองถามมาเยอะนะครับว่าทำไมถึงมีตัวอัปเกรดตัวคอร์สพหุนามก็ต้องบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยพอสอนหนังสือมาเยอะก็จะมีเด็ก request ว่าเอ้ยอยากได้ part ที่เป็นเศษส่วนพหุนาม เพิ่มเข้ามาให้ก็เลยอ่ะโอเค เพิ่มเข้ามาให้แล้วความที่เราอ่ะสอนหนังสือเห็นโจทย์มาเยอะได้สัมผัสกับเด็กเก่งๆมาเยอะ เราก็จะรู้ว่าโอเคมันจะมีแนวโจทย์หลาย ๆ แนวที่ใช้มุมมองที่ดีของพหุนาม เราก็เลยแทรกเข้ามาให้เพิ่มเติมด้วย เพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่ามันจะเป็นพหุนามที่แบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแบบมาก ๆ เลย คราวนี้ผู้ปกครองครับพหุนามเนี่ยเด็ก ๆ จะเรียนในม หนึ่งเทอมสองม สองเทอมหนึ่งม สองเทอมสองม สามเทอมหนึ่งม สามเทอมสองดังนั้นสำหรับคอร์สเนี่ยพี่ป๊อปให้ไปเลย สอง ปี คือเรียนได้จุกๆ ทบทวนได้ตลอดเวลา สอง ปีเต็ม เพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยลูกๆของคุณพ่อแม่ได้ตลอด สอง ปีเต็มๆเลย ตอนช่วงอยู่ม.ต้นนะครับ แล้วราคาเนี้ยเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้ว ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าไม่มีทางมีราคาพิเศษแบบนี้อีกแล้วครับผม